เพชรเม็ดงามน้ำหนึ่งซึ้งภาษา ทุกครั้งที่ปากกาไหวกระหวัด ความคิดอุดมคมชัด อาจารย์เนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์
คุณอังคารเป็นจิตรกรกวี คือสามารถจะทำงานจิตรกรรมก็ด้วย และทำงานทางวรรณกรรมโดยเฉพาะวรรณศิลป์หรือเขียนกวีได้ด้วย งานเขียนของ ท่านอังคาร มีจิตรกรรมอยู่ในนั้นแม้กระทั่งตัวหนังสือ เอ่อ ส่งผล สำหรับ คนที่เขียนรูปและคนที่เขียนหนังสือทั้งแต่งรูปทั้งแต่งเรื่องเนี่ยอย่างมากในยุคหนึ่ง ในยุคเปลี่ยนผ่านระหว่างกลอนฉันทลักษณ์มาสู่ความเป็นอิสระ แล้วก็รูป งานเขียนจิตรกรรมของท่านอาจารย์กลายเป็นแบบอย่างขึ้นมา คืองานใช้ถ่านเขียนปาดเส้น มีพลังอย่างเนี้ยท่านอังคารได้มีบทบาทมากทั้งงานจิตรกรรมและทั้งงานกวี งานศิลปะเหล่านี้มันจะต้องมีความเป็นอิสระเสรีให้ได้ซะก่อน ผมว่าตรงนี้ท่านอังคารได้เปิดประตูบานนี้ให้กับ ศิลปินได้ประจักษ์ว่ามันจะต้องมีอิสระและเสรีภาพ ซึ่งผมคิดว่ามันสอดคล้องกับยุคสมัยที่คนกำลังแสวงหาอึดอัดอยู่ในสังคมยุคนั้นด้วยท่านอังคารจึงเป็น เป็นพลังสำคัญคนหนึ่งที่มา มาเปิดไอ้ ประตูแห่งเสรีภาพให้กับ นักคิดนักเขียน